ถ้าโดนรถตู้บอกโอ้ยถ้าโดนรถบัสครับ
ตาแดงเฮง
เดี๋ยว
สวัสดีค่ะพี่เบียร์
ไอ้ลูกสาวทักทาย
สวัสดีค่ะ เพิ่มเติมจะคลิปสองคลิปเน้องมันนี่เฮาเนาะ สวัสดีค่ะพี่ทัศน์สวัสดีค่ะพี่โซเฟีย สวัสดีสวัสดีพี่ทัศน์ค่ะ
แม่จะถ่ายรูป
คุยดูครับ
สวัสดีค่ะคุณพ่อ <coughs> โอ้ยแม่ก็เสียงแหบเสียงแห้ง
เห็นยังคุณเอาด้วยลูก
อุ๊ยกล้องสวยอะแม่หนูอยากได้กล้อง
พ่อซื้อโทรศัพท์ <laughs> ซื้อโทรศัพท์เท่าไหร่
โทรศัพท์
ไม่แพงครับ
ไม่แพง ขายให้ฟรี โอเค
พ่อรักเลยบ่แม่
สวัสดีค่ะพ่อหลอดสวัสดีค่ะ
แต่ว่าแต่ว่า iPhone iPhone สิบห้าสู้กล้องตรงนี้ไม่ได้
ใช่
หนูก็ว่างั้น
อันนี้ เอส ยี่สิบสาม Ultra
หมื่นจ้ะ
ฮะ สี่หมื่นสามลูก
โอ้
เลิกคิดเถอะโซเฟีย
คิดเลยโซเฟียคิดเลย
พ่ออย่าบอกว่าสามหมื่นห้าแล้วก็จะเขาด่าพ่ออีก ตัวเขาอีก
อ้าวอ้าวอ้าว ตับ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 
เฮ็ดหยังกันบูทางพุ่น
คนสวยขออะไร
เอามันคือว่างหม่องนึงพ่อผู้ใดบ่มา
ไอ้นั่น
เอกบ่มาบ่
มาหอด
อ๋อค่ะ
เอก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 น่าจะพรุ่งนี้เอกน่าจะขึ้นรถบัสพรุ่งนี้เอกขึ้นรถบัส
ไฟพ่อหลอดกับพึบพับพึบพับมีหอดไฟเทคที่นี่
เพราะว่าเอกต้องไป ไปด้วย
ไฟแดง
ปักแล้วมันตดเสียบ
ปาด เอฟ ซี พ่อ
เอาฝากจ้องหน่อยลูกอ่ะฝากจ้องหน่อยฝากพ่อแม่หน่อย
ฝากติดตามช่อง YouTube น้องโซเฟียด้วยนะคะ โซเฟียเพชรบ้านแพงลำเพลิน Official ค่ะ ป้าคนเบิ่งหลายมากเลยเราต้องขโมยคนเบิ่งไปแล้วแหละ
แล้วนะขโมย เอฟซีพ่อ
ตามหลังต้องเป็นหมื่น
มันจะขโมย
หนูจะขโมยเอฟ
ขโมยกล้องลูกด้วยยังไง
ซีคุณพ่อปาดกล่องอีพ่อคือเราเอาคือเอาคือสวยแต่ว่า อ่ะโซเฟียหันมานี่ฝากช่องหนูด้วยนะคะลูกเอาเอามากลมค่ะแก
อะไรหนูอ่านอยู่
<laughs> คุณนะ
แม่
เล่นไล่สดไล่สดพอเพิ่นเอามื้อนี้เป็นคือเว้า แปลกๆว่ะ เป็นเว้าบ่เข้าร่องเข้ารอย บ้านเจ้าของก็ได้บุเนาะ
ทำไมร้อยเอ็ดทำไมเขาไม่ขายมะม่วง
เออถ้ากินมะม่วงแล้วมันจะกินเหล้าเยอะ
วันนี้กฎของงานก็คือ
พี่น้องเอ
ห้ามขายเราห้ามขายบักม่วงนะคะ
้ย ทุ่งเขาหลวง
เมื่อกี้ย่างไปครับไอ้เมื่อกี้ย่างไปครับปาล์มนะ
ทุ่งเขาหลวงบ่ให้ขายเหล้ากับบักม่วงในงานว่าซั่น
เออ
ข่อยหัวเกียบบ่คืน
ร้อยเอ็ดร้อยเอ็ดบ่อยขายมะม่วง
ขนาดตำรวจยังถ่วงมา
บ่อยขายมะม่วงเด้อ
ตำรวจย่างเข้ามายังถ่วงเดี๋ยวแป๊บนึงนะลูก
มีป้ายเขียนไว้อีกต่างหาก
ขอบคุณค่ะ
ตำรวจยังถ่วงว่าเอ้า คือบ่ให้ขายเหล้ากับบักม่วงว่าซั่นมา <laughs>
อยากคนมาพักรับความเสีย
ไม่ได้นะ
ว่าไม่ใช่เว้ยก็ยันเจ้าก็ยันเจ้าผมมีห้องน้ำเขา
สวัสดีค่ะแม่แก้ม สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เออสวัสดีค่ะคุณแม่
พอ เอฟซี
<laughs>
ด่ามาแล้วเอาไปเลย
ยังอีกแล้วลูก
เขาอยากเบิ่งองค์หญิง
ข้าเจ้าอยากเบิ่งองค์อิง
อุ้งอิง
องค์อิงมายังคะ องค์อิงมาแล้วไปบุบ่ฮู้
เขาอยากเบิ่งแกองค์หญิงแล้ว
มายัง เห็นติดต่อ
ไม่นั่นแม่นุชมาแล้วน้าแป๋วมาแต่ว่ายังไม่เห็นองค์อิงเลย
ได้ดูครับได้ดูใจเย็นๆครับอุ้งอิงมาเดี๋ยวอุ้งอิงเดินมานี่ครับเนี่ย
ฝรั่งน้อยร้องเพลงบั้งไฟแสนให้ฟังแหน่ว่าซั่น
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยชมเดี๋ยวค่อยไปชมข้างบนเนาะ
ฟังท่าน
check sound
เซ็กอยู่บ่เพลงนี่
มันที่ฟังเพลงนั้นเลยเหรอ
เช็คเหรอเช็คเหรอ
ซ้ำเลยเหรอ
แต่ว่ามันติดลิขสิทธิ์ป่ะไอ้ติดติดลิขสิทธิ์เหรอ
ติดสิโอ้ไม่ติดไม่ติดบั้งไฟแสนบ่ติดเนาะ ติดแล้วบ่ เอา
อ่ะ
ติด
เวรกรรม
ติดแล้วเหรอ
แล้ว
อ้าติดสู่เพลง
ติดแล้วเหรอ คือติดไป
กะสร้างหัวมัน
เดี๋ยวนะส่วงนี่หนีอะไร
เอาลองในไลฟ์สดเลย
เพลงอะไรเอาซ่อนท่อนเกินเหรอ
เอาท่อนเกินเอาเกินก็ได้
นี่
สาวยโสธรใจหำหอนอยู่น้ำตาไหล เคยเดินยังไงปีกายงานบุญบั้งไฟวิมานสวนแทน แงนเบิ่งองค์หน้าผู้องค์คันค่าแต่บ่เห็นแฟนอยากผูกหัวใจ ใส่บังไฟแสนตกลงดินแก่น แด่ ใจ พังพัง มีเสียงแหบแปลกๆ
นี่เสียงแหบแปลกๆขอบคุณนะคะขอบคุณหลายๆค่ะ
ยอดสุดยอดว้ายวันนี้เราเริ่มติดตามชมตอนต่อไป
สั่งเรียนเสียงไหม
ฝากอีหลาไว้นำแม่จักคนเด้อค่ะ ฝากพี่ฝากน้องเฮานะคะ น้องโซเฟียอายุสิบสองปี
แต่ว่าแต่ว่า
สวัสดีค่ะ สุภูสุคนค่ะ สวัสดีค่ะ
เอฟซีพี่หญิงฝากพ่อโจด้วยนะคะ
มาเด้อจ้า มาเบิ่งหมอลำ
เมนี่งั้นที่เราเดินเก็บบัตรนี่ข้างนอกนี่
โอ้
เอาอุ้งอิงย่างผ่านไปแล้วบ่
ลุงอิงยังไม่มา
หรือว่าผู้ใดบอกมาแล้วผู้ใดว่ามาแล้ว
พูด
ก็เป็นยังไงจ้ะ
อุ้งอิงยังไม่มาเด้อพี่น้องมาแต่ตอน
ร้องเพลงไอ้นั่นให้หน่อย อ่า อ่า รักซึ้งบึงแก่นนคร
วาย ตายแล้ว
ได้เลย ได้เลย เอาอย่างน่ะ
จัก
<laughs> ขอบคุณหลายๆค่ะ
รักเคยฝันซึ้ง
มาใกล้ๆกล้อง
ที่บึงแก่นนครไอเที่ยวชมน้องยังสะอ่อนแล้วไปขอพรเจ้าแม่สองนาง
มันเสียจากบาท
ช่วยเป็นพยาน
จากต้องบางบาทก็ต้องหกสิบบาท
ว่าอายจะหักไม่มีวันจาก
เปิดเอาในกระมังสิเนี่ย
สัญญา ว่าจะเคียงข้างเจ้าแม่สองนาง
ตะกร้าแดงออกมา
ได้โปรดรับรู้ ฝรั่งน้อยไม่ขายแล้ว
เอามาพี่ชัน
ให้ขายบักม่วงนึกว่าลูกก็เจ้าคือกันจากกันเจ้าคือบ่ให้ขายบักม่วง
กินบักม่วงหลายก็กินเหล้าหลายเขาเจ้าว่า
แต่ว่าสิไปหากินยาบักม่วงอยู่
เขาไม่ขายม่วงเด้อลูก เขาไม่ขายม่วง
<laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะโอ้ยจะเป็นงาม
โอ้ยสวัสดีค่ะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูไปเดี๋ยวพี่พี่
เอาใหม่ด้วยค่ะเอาใหม่
เอก
อ่ะ
เอก
โซเฟียร้องเพลงอันนั้นให้แม่ฟังก่อนอ่ะ
ผู้ได้มาพี่น้องผู้ได้มาเนี่ย
มาเป็นลายสร้างทางเอาลงคม
ครับ
หิวเขา
ใจ
แล้วกินอะไรหิวเขา
ตอนนี้อายอยู่ใส่
อยู่ไส
ไส้กรอกครับ
ผู้ใดน้อเคียงข้างท่ามกลางความหนาวทนไหลอย่าปล่อยให้น้องหนาวใจว่านายเด้ออย่า
แต่ของอย่าง
ฮะ
ตา
เน็ตดีครับ
ดูจ้ะเพราะว่าเน็ตเน็ตดีป่ะพี่น้อง
ลืมแล้วว่าสัญญาว่าฮัก
ไม่ชัดเจน
ทำไมเขาถามมาทำไมชัดชัดเจนชัดเจนป่ะครับพี่น้องเน็ตดีป่ะ
บ่จาง ยังล่ะ
ร้องเพลงเอาเอาเอาหาเนี่ยหาเนี่ยบัน
เขามีเมียบ่มีเน็ต
บ้านบ้านใช้ของอะไร
บ่มีเนี่ยบ่มีเน็ต
บ้านนี้ก็ถูก
นะคะเอาฝากไว้อีกสักคลิปนึงนะคะ เพราะว่า
รับไปแล้วจ้ะ
วันนี้พ่อดนมานั่งคุยด้วยนะคะพ่อดนมีพ่อดนพ่อหลอด
พอเดี๋ยวมานั่ง
มีพี่เบียร์มีแม่
โอเค
โอ้ยจำชื่อว่าได้มีพี่ทัศน์นะคะอันนี้คือ
อ่ะรอแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณหญิงก็เดินมาทางนี้ครับพี่น้องเดี๋ยวใจเย็น
พี่ทัศน์ก็ปูสาดไว้รอนะคะ
เดี๋ยวอย่างนี้ก็มา
ปูสาด
เดี๋ยวก็มาจ้ะคุณหญิงมามาชมบรรยากาศลูกสาวกัน
<laughs> พี่ทัศน์ก็เป็นอ่ากว่าจะมาได้แล้วแม่นั่งรอตั้งนานค่ะ
อุ้ย เออลืมไปอยากอยากถาม เอฟซีด้วย
ไม่ยังเหรอจ้ะผ่านตัว
แต่ว่าโซเฟียไม่ค่อยมีมาลัยเนาะแต่ผู้ใดอยากให้มาให้มาลัยโซเฟียได้เด้
ไดมอนด์มายังคะพี่ไดมอนด์มาแล้วค่ะ
จ้ะ
ไดมอนด์เนาะ
ผู้ใดอยากให้มาไล่น้องโซเฟียกะให้ได้ค่ะ
อ่า
อ่า
อ้าว
เอา
มาแม่แม่แม่
อุ้ยนาม่วงเลยล่ะอ๋ออ้าว
แม่แม่เจ็บเนี่ยแม่
หนู
<laughs> ปลั๊กไฟสู่ชีวิต
ปลั๊กไฟสู้ชีวิตมากค่ะ
ใครจะให้ให้มาไล่โซเฟียทักไปที่
ทักมาเฟซแม่พวงก็ได้ค่ะเป็นเฟซบุ๊กน้องโซเฟียแม่พวงนะคะอ่า
เฟซ อ่าทักไปที่ เฟซบุ๊ก อ่า ทักมาได้ให้มาไล่ทักไปส่วนตัวเลยครับ
ทักส่วนตัวก็ได้ค่ะ หรือว่า
ตอน
จะมีอ่า จะมีเหมือนบ้านฮักน้องโซเฟียค่ะ
คุณคุณ
ฝากบ้านฮักน้องโซเฟียไว้น้ำแน่ลูก
ขอบคุณนะคะมา
ฝากบ้านฮักน้องโซเฟียน้ำแน่เด้อค่ะ บ้านฮัก
มืออะไร
แพงน้องโซเฟียมันเนียนค่ะ
โซเฟียมันนี่ได้หรอ
แต่ว่าใหญ่ขึ้นมางามเลย
เอา เอาก็งามคือแม่มันล่ะหมอ
นะคะ
<coughs> ตาละฮัด <laughs> เว่าเรียนเว่าหัวไป
หาพี่ไดมอนด์หน่อยจ้า
เดมอนนะ
เอาแม่น้องมานั่งด้วยสิน่าจะได้สิ
ฮะเอิ้นแม่น่ะฮะบ่ฮะเข้าเจ้า
อะไรนะลูกอะไรนะอ่าลูกสาวสนีสุดยอดเลย
<laughs> อัน อันลูกสาวบ่ได้แม่เลยเด้ ไปได้พ่อเมิดเอาโลดตะเลยตวนสาดแม่คัก
แต่ว่าแต่ว่าใจใจ
เอฟซีพ่อคือหลาย
แต่ว่า แต่ว่านั่งอะมักร้องเพลงอะไรลูก
หนูสิรัก เอฟซี
จ้า
พ่อ
ว่า
จ้า
หนูสิรักเอฟซี
หนูสิรักเอฟซี
พ่อ
พ่อว่าซั่น
เออ แต่ว่า
โซเฟียว่าขอได้บ่ซั่น เอฟ ซี พ่อดลว่าซั่น
อืม ทักไปเลยจ้ะทักไปหาลูกโซเฟียได้เลย
<laughs> ผู้ใดอยากให้ผู้ใดอยากให้มาไล่ก็ทักมา
Facebook หรือว่า
ร้องเพลงใหม่หนูเหรอ
เลยค่ะ <laughs>
เอาท่อนไหนดีแม่ลูกครึ่งบอก
เออ
เออเพลงใหม่ลองเพลงใหม่ดิ
ต้องออกหลังเพลงใหม่น้องโซเฟียจะ
ยังไม่ปล่อยใช่ไหม
หนูกับจ้าคือกันจ้ะ
ออกหลังพ่อพ่อ
พ่อโจ
พ่อโจ เพราะว่าให้พี่อุ๋งอิงออกก่อน เพราะว่าให้ดันอันช่องเขาจะให้ เอฟซีพี่อุ๋งอิง
ขอร้องก่อน
โอเค
เอฟ ซี พี่อุ๋งอิงรอไง เพลงพี่อุ๋งอิงอ่ะ
ช่วยช่วยกันช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพลงพี่อุ้งอิงก่อน
อ่าใช่ ช่วยกันใช่
สาบานเดือนหน้านะ
ต้นเดือนต้นเดือนธันวา
โอเคไม่เป็นไร
เพราะว่าตอนนี้ เอฟ ซี เรียกร้องเพลงพี่อุ๋งอิงเยอะก็เอาเอาเพลงพี่ออกก่อนแล้วก็เพลงพ่อด้วย อ่ะร้องหน่อยค่ะ
อยาก
โอเค ลูกครึ่งฝรั่งแต่ฟังหัวใจเป็นเล่าอ้อยต้อย ชีวิตถึงต้นทุนน้อย แต่บ่น้อยใจ ชีวิตดอกหนอร้องเพลงอัดคลิป คนเมืองหลักสิบก็บ่เคยท้อฝันมือที่ใจเฝ้ารอรู้ตนแน่นอนถ้าอีลา
แน่เนาะ
สา กอ
โดนแน่เนาะ โดนแน่เนาะเอามา
อันยังก็อ่ะพอเบอร์แม่เบอร์จะฟัง
โดนแน่เนาะ
<laughs>
เห็ดปากน้ำ โปรดิวเซอร์โปรดิวเซอร์
ให้เราเป็น
โดนแน่เนาะ เนาะ
เนาะ
ไม่มีต้องขึ้นบ่
บุ้
ต้องทำยังไงอ่ะเนาะ
ยน่านะ
ฮะ
โปรดิวโปรดิว
มีโปรดิวเซอร์ส่วนตัวพร้อมแน่
ลุงเบสอยู่ไส
ใช่ใช่เบอร์สอง
มีได้เบอร์สองกัน
เราต้องไลฟ์สดแล้วแหละแม่จะแย่งเอฟ
มันมันมียัง
ซี
จ้ะ
ผมบ่เห็นเลย
พ่อดู
สวยเหรอ
โอเค
บ่มีบ่มีครับ
คิดว่าสวย
คิดว่าสวยเหรอ
จักจ้า
ไอ้ไอ้ไอ้เห็นแต่
แต่คิดอยู่
ซ่องไปเบ็ดอยู่บ่ถุงดำน่ะบ่
<laughs> ก็สวยนะสิสันที่เขาสิบ่ตอบสิ
อุ้ยผมเห็นอยู่เล่น แต่ผมหับไปอยู่เล่นคิวบ่
จักจ้า
ถุงดำเจ้าเห็นบ่อยู่ไอ้มันมันมีใต้ตาดอ่ะ
ใช่ค่ะแปดธันวาอุ้ยมีคนรู้ด้วย
เออนั่นแหละ ว่าง มันว่างไว้นี่น่ะ
มีคนรู้ด้วยว่าเพลงโซเฟียจะออกวันที่แปดธันวา
อืม
ผู้ใดคือฮู้
เอฟ ซี พ่อโจของแท้ด้วยนี่
อ่า เอฟ ซี ใจสุดยอดเลยวะ
รู้ไหมว่าคุยแต่กับ
แสดงว่า
ขอบคุณนะคะคุณจิตติ
แถวพวงมาลัยรถนั่นแหละ
คุยแต่กับพ่อโจนะ
สิงห์วงศา
เรื่องเรื่องเพลงจะออกวันไหน
สวัสดีพี่
แล้วพ่อโจไม่รู้คุยกับใครบ้าง
อ่า เอฟ ซี นี่สุดยอดเลย
แสดงว่า เอฟซีแน่นอนนี่หลี
อุ้ยเมื่อจะใกล้มาถึงแล้วค่ะ
คุณนายมึงสวยบ้านพันคุ้มเมือง
ฮะ คือยังไม่หลุดปากออกเลย โซเฟียยังไม่เคยรู้เลยว่าเพลงจะออกวันไหน เพราะว่า
อืมใช่
พ่อโจจะโทรหาแม่พวงโดยตรงเลย
หนูยังไม่รู้เลยเอฟ
อย่างนี้นะ
ซี รู้ได้ไงอ่ะ
<laughs> โซเฟีย
เก่งไหม
รู้ทุกเรื่อง
เขานั่งทางในแน่
สุดยอด
เล่นเรียกตัวเอง
ลาลาธนดลก็ยังบ่รู้เลยลา
โซเฟียถ่าย เอ็ม วี เมื่อใด อ่า หลังจากหลังจากพ่อโจนะคะ โซเฟียจะถ่าย
พอรอด
เอ็มวี
พอรอดเอาลาไปลินไม่ได้เท่งไง
เอาลาลา
<laughs>
ลาได้อีก ลาดนบ่ะ
ลา
ลานี่
เอามาแล้วมาแล้ว
อ่ะพี่อุ๋งอิงมาแล้วค่ะ
พี่สวัสดีค่ะ
พี่อุ๋งอิงมาแล
เอามาแล้ว
พี่วันนี้สวัสดีค่ะ
้วจ้าสวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ
เจ้ากระทาผมกระทาอยู่เลย
พี่อุ๋งอิงมาแล้วค่ะ
ให้เถิดเถอะแม่
จ้ะเดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้านะคลิปหน้าเราเรามาคุยกันใหม่เดี๋ยวโซเฟียจะร้องเพลงให้ฟังอีกนะคะ
แม่มาต่อ
เมียนอกสมรสได้บาทนี่
อ่าฟัง
เนี่ยที่ฟังตอนนี้นะพอ
เรายำขนมอยู่
ตักเก้าหกโมง
ลายยำ
เออ
ฮอด
ขนมอยู่
ละลายลิเลียลงไปเลย
แล้ว
กลืนลิเลียลงไปเลยอะ
มีอ่ะลองเมียนอกสมรสกันจักหน่อยกัน
ผัวนอกสมรส
เมียนอกสมรสบ่ได้จดทะเบียนเพื่อเขาแต่ทำหน้าที่ในการหักเจ้า บ่เคยเป็นสองรองไผ
เสียเปรียบหมูมีขาตั้งกล้อง เดี๋ยวขาตั้งกล้องก่อน
แต่ในวันนี้ ได้ทำหน้าที่ห้องไห้มือเมียอายหัว นอกใจ สิให้น้องอยู่จังได
<laughs>
ล่ะ
นางเลยวางสิล่ะ
หนูร้องว่าถึง
หมอลำเสร็จติมันนี่โถ
ยายก้อยคือร้องเก่งแท้ว่าซั่นเพิ่นก็ฟังเอื้อยฟังเพลงเอื้อยเนาะเสียงเอื้อยทงอีหลีจังซี่นะเพิ่นก็
พอลองเสียงสูงไรขี่ย้อย
ต้องฝึก
ย้องกันอยู่หั่นล่ะ
ต้องฝึก
มันต้องฝึกใช่แต่เอาเอาจริงๆพอ
ไม่มีใครว่าเกิดมาได้เก่ง
อ่าแม่นบ่มีไผเก่งมาแต่ท้องดอกน่ะ
ไม่มีใครเกิดมาแล้วเก่งไม่มีใครเกิดมาที่จะแบบ สมบูรณ์แบบหรอก
ต้องฝึกใช่ไหมคะคุณพ่อ
ต้องเรียนรู้
ใช่
ต้อง
หมอลำนี่เวลาสอนนี่สิสอนเป็นเป็นท่อนเป็นท่อนให้ลูกเลยเด้
เนี่ย
ถ้าถ้านางไม่ได้จริงๆคือเราจะร้องให้เลย ร้องน้ำก้นบัด
ป้าเมย์ลองเป็นมาไม่สักคนเมย์นะ
ตายแล้ว
<coughs>
เอาเพลงประจำตัวแม่เลย
ให้เห็นใจคนคอยเอา
บ่แมน แม่บ่ปกติแม่สิบ่ร้องเพลงนี้แม่ร้องเพลงมาบอลลูนน้อง
บอกลาบอกไผ หัวใจมักบ่าวรุ่นน้องได้เพียงจอบจอบมองมองหมายปองเอาไว้ ในใจ เอาแหละว่าแล้ว
ว่าแล้ว
ปล่อยลูกเพิ่นไปซะ
แม่โซเฟีย แม่โซเฟียพูดเก่งมาก แอดมินปั๊บหายไปไหนไซครับ
จ้ะ แม่นเพลงเพื่อชีวิต
รอบ ครับผมจะพาไปเบิ่ง
แม่ร้องเพลง
เอาค่ะไว้พอกันคลิปหน้านะคะว่าลูกเต้าก็ <laughs> จะเริ่มแจ้งนาแล้วโอเคนะคะสวัสดีโซเฟียคะฝากช่องไว้หน่อยค่ะลูก อย่ามายิ้มเด้อทางผู้ ผุ่นนาย เอฟ ซี ทางผุ่นผุ่น
ขอติดตามช่องน้องโซเฟียด้วยนะคะ โซเฟียเฮลแพงลำเพลิน Official ค่ะกะช่องที่เบิ้งอยินเหนือจ้ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์นำแน่เด้อค่ะขอบคุณนะคะไหว้สวยๆหน่อยคนสวย ขอบคุณค่ะ โอ้โอ้ยผัวหอดขาแม่กัก <laughs> บักซีดาค่ะว่าท่านได้สุก บักกับบักซีดาหน่อยเอาไปตำใส่อย่างฮึตำใส่บักจันเนาะ สายลมตนผู้ดังต่ำ
แม่บอกว่าตำใส่คุก
ตำใส่คก โอ้ยซ้ำนี่ละค่ะซ้ำนี่ละเอาไหมเอา <laughs> บายบาย